ทนหน่อยนะ
เสี่ยวเสียล่ะ
ให้เธอกลับไปกับผู้กองเหลาแล้ว
คุณไม่ได้อยู่กับเธอเหรอ
ผมมีธุระ
ธุระอะไร
จีบคุณไง คุณเห็นทะเบียนรถคันนั้นหรือเปล่า
ไม่เห็น
แล้วคนขับหน้าตาเป็นยังไงเห็นไหม
ก็ไม่เห็นเหมือนกัน ตอนนั้นฟ้ามืดมาก อีกฝ่ายส่องไฟสูงมาด้วย ฉันเองก็กลัวมาก ก็เลยวิ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว ถึงขนาดไม่ได้มองเลยว่ารถคันนั้นพุ่งมาหาฉันจริงๆหรือเปล่า ช่วงนี้เกิดเรื่องมากมายเกินไป คนไข้ของฉันเสียชีวิต ฉันรู้สึกสับสนไปหมด ฉันไม่รู้ว่า ฉัน
ไม่เป็นไร มันจะดีเอง เสร็จแล้ว ดูสิ
นี่ลุกอะไรของคุณเนี่ย คุณทำอะไรอะ ทุเรียนเหรอ คุณซื้อทุเรียนเป็นด้วยเหรอ โอ้ พระเจ้าช่วย คุณคงไม่ได้จะทำเค้กทุเรียนหรอกนะ
ล้มเหลวแล้ว
อืม
เฮ้ยไม่น่าผิดนะ ผมทำตามในเน็ตทีละขั้นตอนเลยนะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อืม อบความร้อน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาสองด้านเท่าๆกันครึ่งชั่วโมง คุณปรับไว้แค่ด้านเดียวหัวหน้าเหลียง
ฮ่า ผมก็ว่าแล้ว
อืม คุณไม่ต้องกลับหน่วยเหรอ
ผมลาหยุดนะ
โอ้
ทำไมเหรอ
ถึงจะไม่อยากยอมรับ แต่ว่าในเวลานี้ได้เห็นคุณอยู่ที่บ้าน ก็รู้สึกสบายใจมาก
ผมรู้อยู่แล้ว
หืม แต่ว่าทำไมอยู่ๆคุณถึงทำเค้กทุเรียนล่ะ
ผมคิดว่า คุณน่าจะกินของหวานๆปลอบขวัญหน่อยอะนะ ผมก็หวังว่าคุณจะชนะ ผมหวังว่าอดีตนี้จะไม่ทำร้ายคุณ ผมเคยบอกว่าที่ผมสนใจไม่ใช่แพ้ชนะ แต่เป็นคน ทำอะไรเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นน่ะ ฉันไม่ได้ว่าตื่นขึ้นมาจะมาเห็นคนสวีทกัน
ฉันฉันฉันต้องไปแล้ว อืม ก็ฉันนึกว่าเป็นญาติคนไข้
เดี๋ยวนี้เข้ากับญาติคนไข้ได้ดีแล้วเหรอ มีคนส่งของกินให้ด้วย
สำเร็จแล้วเหรอ
ลองชิมดู
อืม ฉันหิวสุดๆเลย ลองชิมสักหน่อย อืม รสชาติไม่เลวเลย
กินได้รสชาติ